ทางตัน ติด เก็บต้นอ๋อ โอ้ยโอ้ย ตามกูไปตามกู อุ้ย เฮ้ยไปตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่พี่เป้ตามอยู่ตามอยู่พี่เป้อยู่ตามพี่เป้อยู่ตามพี่เอายากเลยเหรอมันเกินเปล่าเอายากก็ได้มาทางแม่งจริงว่ะกูไม่ค่อยชอบเลยว่ะทางอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยนี่ดูดิดูดิดูดิเพื่อนอุ้ย
ยากไปเลยยากไปเลย มีเสน่ห์ อะไรอุ้ย อุ้ยอุ้ย
กูจะให้ดูลิงชี้ทางหน่อยเอา
อันนี้หว่า
รีบเปิดรีบเปิดรีบเปิดเราอย่าไปกลัว
แล้วเชี่ย ไปดิไปดิเชี่ยถ้าวิ่งคนหลุดเลยยิกยิกอะ
พี่เปวิ่ง
เรามาพร้อมกันเรามาพร้อมกันเรามาพร้อมกันนะ
ทำไมอะ
พอโดนไล่ก็จะได้โดนพร้อมกันไง
โอ้โหกูตัวใครตัวมันแหละกูไม่สนใจหรอกจังหวะนั้นอะอ๋อแล้วกดอะไรตีอะอ๋อแล้วเอ้ยเก็บเพชรเก็บเพชรเว้ยต้องเก็บเพชรเฮ้ยตามมาดิตามกันดิ
เก็บแบบตรงไหนอะ
อยู่คนเดียวแล้วไอ้เหี้ย
เอากูหลุดแล้วเฮ้ยอยู่เฮ้ยตามมาดิตามกูเลยตามกูเลยตามกูมาตามกูมาเดี๋ยวกูเก็บต้องเก็บ
วิ่งก่อนแล้ว
สวัสดีครับ
เอาวิ่งไอโอ๊ตมากดเลยใหม่ต้องไปด้วยกันเมื่อกี้โลกจริง
โอ้พี่เป้น้ำเกาะ
นี่ไงนี่ไงไปแล้วไปแล้วเฮ้ยขอคนกลางดิขอตรงกลางขอตรงกลางเอ้ยตามกันเก็บเพชรก่อนเก็บเพชรเลย
เก็บเพชรเก็บเพชร
อุ้ย
อย่าดูแต่แมปนะเว้ย
กูเนี่ยใครอยู่ข้างหลังกู
กูได้ยินเสียงอะไรตามกูเฮ้ยไปด้วยไปด้วย
เจอห้องครัวเจอห้องครัว
ไปด้วยไปด้วย
อีสัตว์
ใคร
กูโดนไอ้เหี้ยมาถึงจามุกเลย
ไอ้เหี้ยมากูจุกไอ้สัตว์จุกจุกจุก
เอ้ากูอยู่ไหนมันเนี่ย
ไอ้ เชี่ยมึงดักสองเลยเหรอ
ไอ้ ไม้
ตกใจพี่เป้พี่เป้มันตามมันตามหลังมันตามหลังมันตามหลัง
เอ้าแล้วผมออกไงวะ
มันตามหลัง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 ไปปล่อยตามอยู่ตามอยู่พี่เป้ตาม
ออกไงวะ
เหลืออันเดียวเหลืออันเดียวเหลืออันเดียว
อยู่ตามอยู่ ตาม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 พี่เป้ตามตามอยู่ตามอยู่พี่เป้อยู่ตามพี่เป้อยู่พี่เป้อยู่ตามพี่เป้อยู่ตามพี่เป้
เอ้า อะไรเนี่ย
ええええ。
อะไรเนี่ย
พี่เป้
ผมอ๋อผมมีชีวิต
เฮ้ยอยู่ไหนหมดวะเฮ้ยนี่ไงเพื่อน
เฮ้ยนี่ไงเจเจ
มาเอ้ยมันดูเหตุกันในแมปไปตามตามมาตามมาเดี๋ยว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 
เจยาเจ
เดี๋ยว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 ได้อยู่ได้อยู่
เจยาเจ
ได้อยู่เดี๋ยวได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวอุ้ยเพชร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 ทางนี้เพชรทางนี้ตามมาตามมาอยู่ขวาเพชรเพชรเพชรอยู่ขวา
เจเจยาเจ จุกจุกจุกเจ
จะหมดแล้วจะหมดแล้วเพชรจะหมดแล้วอุ้ยอะไรเพชรแตกเลยวะเดี๋ยวตามอุ้ย
เจเจ ไม่รู้
ตกใจเดี๋ยวเดี๋ยวตามมาเร็ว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 เดี๋ยวตามมาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทางนี้ยังไม่ได้เก็บเลยทางนี้ยังไม่ได้เก็บเลย
กูเก็บหมดกู เก็บหมดแล้วกูเก็บหมดแล้วกูเก็บหมดแล้ว
มึงยังเก็บไม่หมด
กูเองกูเออมึงเก็บตรงดิตรงนี้กูเก็บหมดดิ
มาแล้วเจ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 
เอ้ยเดี๋ยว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  หลังกูแน่
เฮ้ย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 
ดิวหลังมึง หลังมึงดิว
เจวิ่งหนีเจวิ่งหนี
ดิวหลังมึง ดิวหลังมึงอุ้ยมันตามไปตามกูไม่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 ตามกูดิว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 กูรอดกูรอดกูมาเก็บให้รอไว้รอไว้ วู้วู้อุ้ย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 
เมื่อกี้แม่งมีประมาณ 3-4 ตัวได้อะ
โหเยอะจัดอะแม่งกระจายกันอะหลังว่ะพี่เป้หลังมาว่ะ ข้างหลังติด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 เลยติดติดเลยอย่าติดโอ้โหไปกับฟุกอะ
ผมมีเพื่อนพี่เป้แล้ว
อ่ะเดี๋ยวผมไปกับพี่เป้อะ
พี่ยืนตรงนี้ได้ไหมพี่ไม่ไปไหนได้ไหม
ได้ได้ได้ มันทุบไงมันทุบไงอะ
แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังลูกยังนอนเป
โอ้โหลูกไม่นอนแล้วอะไร
แม่ เราชอบ
เฮ้ยใครโดนอะไรวะขาเป๋ไงมึง ขาเป๋ไหมล่ะมึง
ผมแม่งแบดว่ะ
โอ้ กูหลังกู
เจอแบดโอ้โห
หลังกูติดติดเลย
เจองี้แบด
เฮ้ย เฮ้ยหนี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 กูหนีอยู่กูหนีอยู่ทางตันติดกูยังไงดีวะเนี่ยเอ้ยใครวะพี่เป้ไปเร็วไปด้วยกันไปด้วยกัน
ไอ้เหี้ยโดนตาม
อยู่ไหนวะ
โอ้โห
โอ้ยเอ้ย พี่เป้พี่เป้
อุ้ยมันที่แม่งยากเกินหนีตัวหลังอยู่แม่งมีตัวหน้ามา
พี่เป้พี่เป้พี่เป้ ตามมาเร็วตามมาเร็ว เอ้ยเก็บแล้วอุ้ยเอาว่ะเอาว่ะกูแบกว่ะกูเดินแบกว่ะ
โอ้โหร้องแบก
มาว่ะกูเก็บอยู่ตอนนี้กูเก็บแบบเยอะสุดละเอ้ยอันสุดท้ายปุ๊บอันนี้มาปุ๊บตรงไหนต่ออย่ากูเหลือชีวิตสุดท้าย
บึ๊บ ผมผ่าห้องครัวมาแล้วนะ
โอเคเอ้ยเจอดิวเก็บมาโอเค
เอ้ยเจขวาขวาขวา
ดูขวามีหมดละหมดยัง
ขวาขวาวิ่ง
ไหน อุ้ยว่าแล้วหลังโก
ขวาวิ่งขวาวิ่ง
หลังโก ได้ละได้ละได้ละ
ว้าว อุ้ย
ได้ละโอ้ยใจไม่ทั่วท้องหายใจไม่ทั่วท้องจังหวะนี้โอ้ยมาแล้วไอ้สัตว์ไอ้ดิว
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ดิวหลังกูหลังกู
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
หลังกูดิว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 หลังกู ทางมาแล้ว
ตาม
ดิว ดิวหลังกูกูจูซ้ายขวาจูซ้ายขวาจูซ้ายขวาไฟดับดิวกูรอดวู
อุ้ยน้ำลายไหลเลย
ไม่เจต้องหนีออกดูตามทางสีเหลือง
น้ำลายไหลเลยอ่ะ
เชี่ยมัวแต่ดีใจพี่เป้ทางไหนทางเหลืองตาม
เจไปทางเหลือง
อยู่พี่เป้ตามอยู่ตามอยู่พี่เป้
อุ้ย
ตามเจตามหลังเจตามหลัง
ขวาพี่เป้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 สอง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 พี่เป้ไปหาพี่เป้มันตามหาผมมันมาหาผมมันมาหาผม
อุ้ยสองตัว ก็ไป เลยครับ
มันหาพี่ไปเลยเจไป
มันมาหาผม อู้สองผมมาสองมันลุมไอ้เชี่ยนี่
โอ้โหสาม
อุ้ย
พวกหมาหมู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 
แม่งพวกลิงหมาหมู่
หมาหมู ไอ้ลิงหมาหมู เอ้ย
ไอ้ลิงหมาหมู่
เอาเหี้ยมาหมาหมูเลยกู
เออ
นี่แหละขวามือเนี่ยเจอถึงแล้วเอ้า
เอาแล้วเสียงมาแล้ว
มาแล้ว
10 20 30 40
อย่าเอาปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัยสวย
40 10 20 30 40
โอเค
โอเค
ปลอดภัย
สวย
ได้แบบไม่มีแผนที่นะโคตร
ใช่ อย่าออกันมาอย่าออกันอย่า
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
ออกันอย่าให้มันวิ่ง
ตอน นี้มาผมมาคนเดียวนะผมมาคนเดียวนะถ้าไปเยอะมัน
โอ้
รู้เอ้า
โดนแล้วอ่ะ
แล้วมันเอากูแล้วแหละมันเอากูแล้วแหละเดี๋ยวก่อนจูอยู่
เราต้องนิ่งๆ
ใช่ต้องห้ามโลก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 
ห้ามโลกห้ามโลกห้ามโลก
ต้องห้ามโลกห้ามโลก
ห้ามโลกห้ามโลก
ไอ้เหี้ยถ้าเก็บเพชรสีเก็บเพชรสีได้ คืออะไร
อุ้ย
อุ้ย
อะเพชร
อุ้ยศัตรูโอ้ยตกใจเฮียอะไรวะเนี่ยเฮ้ยศัตรูมึนงงว่ะศัตรูมึนงง
อุ้ย ประตูทำ เออ
นี่เพราะผมเป็นคนจัดการ
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เพราะทำอะไร
ถ้าเก็บสีแดงประตูเราเห็นประตูไอ้ติดอุ้ยเชี่ยอุ้ยหยุดก่อนโอ้โหเฮียเอ้ย
เอาละ เอาละเอาละเอาละ
ตัวกระเด้งเลยกูตัวกระเด้งเลยกูตัวกระเด้งเลยกูดู
เอาละ
map อย่างเดียวดู map อย่างเดียวศัตรูเปิดเผยแล้วเห็นผมเห็นศัตรูใน map แล้วเห็น
เอาละ
อุ้ยกูตายอีกแล้ว
ศัตรูใน map หนีอยู่หนีอยู่หนีอยู่ไอ้ ตามกูเดี๋ยวนี้ตามมา
ประตูเปิดไงอ่ะ
เฮ้ยพี่เป้พี่เป้รอผมด้วยพี่เป้
เฮ้ยมา ข้างหน้า
พี่เป้รอผมด้วยพี่เป้
เชี่ยเชี่ยแล้วเฮีย
เป้พี่เป็นความหวังของ
ด้านหลังเขานี
อุ้ย่ มันอยู่หลังผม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 
อู้ไอ้เอ้ยไปนี้ก่อนกูไปออกแยก
มันอยู่หลังผมมันอยู่หลังผม
ไม่รู้ครับผมไปแล้ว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 ถ้าสีแดงอ่ะเราเห็นตำแหน่งมัน
พี่เป้ พี่เป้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 รอผมพี่เป้
เฮ้ย มันมาแล้วช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย
เหี้ย
ช่วยด้วย แม่
เป้มา
ไอ้ต่างกูแหละว่าอ้าวเช็ดอ้าว
เฮ้ยดิว
ช่วยด้วยช่วยกู
มา
ช่วยกูด้วย ด้วยช่วยกูด้วย
โอ้โหแล้วมันลากกันมาหมดเลยเฮีย
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย โอ้ย
โอ้ โอเค
โอ้ย
โอ้
ชิวชิวชิวอย่างงี้ชิวตามฟุกตามฟุกตามฟุกฟุกฟุกขวาไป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 หาทางออกเฮ้ยฟุกฟุกหาทางออกมันไปทางซ้ายซ้ายป่ะไปทางสีเหลืองไปทางสีเหลืองฟุกฟุกฟุกกลับมาฟุกเอ้
ไอเวนเอ้ ย โอ้ผมตายว่ะ
เจอแล้วเจอแล้ว
ยแม่งตามแม่งตามแม่งตามมาอยู่กูว่าแล้วทำไมมึงไม่กลับมาไอ้ฟุกช่วยด้วย กูว่าแล้วแม่งไอ้กลับไม่กลับหันมาแม่งวิ่งมา3-4ตัวช่วยไอ้ด้วยหลังกู
เอาละเอาละเจโดนว่ะ
หลังกูหลังกูเยอะหลังกูเยอะข้างหน้าข้างหลังโอ้โหไอ้เหี้ย
เหลือคนเดียว
เจงอยู่
โอ้ยเหี้ยแล้ว
เจงอยู่
เกิดแต่กับกูเรื่องร้ายๆแบบนี้เกิดแต่กับกูเกิดแต่
เจงอยู่
พี่ดิวตายแล้วเหรอ
กับกูเรื่องร้ายๆ
ตายแล้ว
ใครไปเนี่ยโอ้ยเหี้ยแล้วบอก
พี่เป้พี่เป้
เหี้ยตกใจเอ้ยสีเหลือง
เจเอามาฝากเจเอามาฝาก
หยุด อะไรอันนี้ใครวะเนี่ย
เจหลังเจหลัง
เอ้ยตามหนี
กู
ช่วยด้วยอุ้ยเชี่ย
โอ้
ดีนะกูไม่หัน ยังไงอะมันล็อกโอเคเปิดแล้วอุ้ย fuck you monkey สัตว์
Meanwhile.
หนึ่งชีวิตกับไม่มีแมป
โห ถ้าได้
<laughs> หนึ่งชีวิตกับไม่มีแผนที่ ผมต้องห้ามตายผมต้องห้ามตาย
ใช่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 
ผมไม่มีชีวิตคืออะไร
<laughs> ตาม อย่างน้อยอ่ะ
อุ้ย
ถ้าคน
หลัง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 ผมหลังผมหลังผม
มาพี่เป้แล้ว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 
หลังผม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 
อุ้ยมาแล้ว <coughs> ไอ้ดิวโอ้โหพามาหากูได้มึงบันไลเจ๊กอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยมันหลังกูอ่ะ
โอ้โหแล้วมีชีวิตเดียวมันจะไปพออะไรอ่ะ
มันหลังกูจริงหลังกูจริงหลังกูจริง ช่วยด้วยเอาอยู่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 ครับเหมือนพี่เสกบอกครับเอาอยู่
เฮ้ยไหวเปล่าไหวเปล่า
ไหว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 ชิวชิวชิว
เฮ้ยช่วยอยู่ช่วยอยู่เจช่วยอยู่ช่วย
ไอ้ แม่งตามไม่เลิกเลยว่ะ
เอาจริง
รออยู่รออยู่พี่รออยู่รออยู่รออยู่
เออพี่วิ่งเก็บอยู่พี่วิ่งเก็บอยู่ชิวเลย
รออยู่ไอ้ แม่งโหดแม่งโหด
เชี่ยชีวิตเดียว
แม่งโหด
กูชีวิตเดียวแม่งโหดเกินว่ะ
ชีวิตเดียวแม่งโคตรแบบตึงจัดแพ้ไม่แพ้ดู
มา
ไว้
ตามฟุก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 ฟุกมันมาฟุกฟุกมันมาฟุก ฟุกมันมาแล้วฟุกฟุกมันมาฟุกมันมาฟุกมันมา ไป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 
ไอ้ ตกใจเลยไอ้สัตว์
ไปไป
อุ้ยแล้วต้องเป็นผมเลยนะที่ตายคนเดียว
ห้ามหลุดห้ามหลุด ต้องนิ่ง
ไปพี่เป้ไปพี่เป้ไปพี่เป้ไป
โหฟุกโดนเยอะจัด เหี้ยใครหล่นวะพี่เป้ พี่เป้หล่นวะ
ที่ทหารกรุงศรีกูไม่ไหว
ไอ้ เหี้ยกูตบปากเลยไอ้ผี
เลี้ยวซ้ายกดคลิกที่รูปปั้นนะฟิล์มถ้ามาถึงแล้วอะ
ไม่ฟิล์มตายแล้วครับ
เก็บแล้ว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 
อ่ะฟิล์มตายแล้ว
<laughs> ฟิล์มตายแล้วครับ
โอเค
อ๋อพิมพ์ตายแล้วเหรอ
ใช
ฟิล์มตายแล้วครับ
่
ฟิล์มเพิ่งตายเลยครับ
เพลงดังอ่ะ
ผมจะนิ่งจนกว่ามันจะจบเกม
กูไปละ
โอ้โห
ชิวจัดว่ะ คือแบบ
เนาะ เก่งกันว่ะ
ชิวอะ
ทำได้ไงวะ
มึงเล่นไปได้ไงวะนาทีครึ่ง
มันนาทีคือยังไงมันโปรอะ ทรงแบบเหมือนโปรอะ
ไม่
มันแยกกันหาเปล่า
ผมว่ามันน่าจะ เออ
แยกกันวิ่งลายแบบช่ำๆอะไรเงี้ยป่ะแบบฝึก skill อะไรเงี้ยป่ะ
น่าจะเล่นจนแบบเซียนแล้วอ่ะ
โหยมันมีแค่นี้หรอ